ตอนนี้ไม่มีดอกแล้วนะครับ ก็จะมีแต่ฝัก แบบนี้นะครับ ก็จะติด 4 ฝักบ้าง 5 ฝักบ้างต่อ 1 แขนง ฝัก เขาจะอยู่ใต้ใบทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะนั้นเวลาเรามองดูด้านบนเราจะไม่เห็นความดก นอกจากเรามาแหวกดูแบบนี้นะครับ เราจะเห็นความดกของถั่วแขก นี่คือ ฝักปลายๆนะครับ ก็ใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมีเมล็ดแล้วนะครับในนี้ เพราะนั้นเราต้อง ฉีดปุ๋ยบำรุง ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายกันนะครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ย จะมาฉีดพ่นปุ๋ย แล้วก็สารกำจัดแมลงให้กับถั่วแขก ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับการเพาะปลูกถั่วแขกของเรา เดี๋ยวตามลุงหนุ่ยไปดูนะครับ ว่าลุงหนุ่ยใช้ปุ๋ยสูตรไหนช่วงถั่วแขก อายุ 60 วัน และใส่สารกำจัดแมลงตัวไหนนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ต้นถั่วแขกแล้วก็การใช้ปุ๋ยใช้ยากันนะครับ ไปครับทุกคน นี่ก็เป็นแปลงถั่วแขกของเรานะครับ ที่อายุ 60 วันแล้ว เรามองจากด้านบนไปนะครับ ก็จะ ไม่เห็นฝักนะครับ มีดอกบ้างประปราย ซึ่งดอกก็จะเป็น สีเหลืองนะครับ อันนี้คือดอกที่ อยู่ปลายยอดแล้วนะครับ โอกาสที่จะเป็นฝักสมบูรณ์ ค่อนข้างจะน้อย เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านล่างของใบกันนะครับ ว่าเราจะเห็นฝักถั่วแขกหรือเปล่านะครับ คนเห็นไหมครับว่า ถั่วแขก จะมีฝักอยู่ใต้ใบ และดูความดกนะครับ ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ไชน่า4ครับ ลักษณะของฝักถั่วแขกก็จะไม่ยาว แต่ ช่องว่างในฝัก จะน้อย เมล็ดจะติดทีๆกันนะครับ 1ฝักเนี่ยโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 10 เมล็ดขึ้นไปนะครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่ ใต้ใบทั้งนั้นเลยครับ ฝักถั่วแขก นี่เราหว่านไว้ 8 กิโลต่อ 1 ไร่ ลำต้นก็จะใหญ่แข็งแรงนะครับ ลงให้ดูที่ลำต้นเนาะ เห็นครับลำต้นเขาก็จะใหญ่แล้วก็แข็งแรงไม่โค่นไม่ล้ม เขาก็จะแตกกิ่งแตกแขนงดี เรานับไม่ไหวนะครับว่าหนึ่งลำต้นเนี่ย แตกเป็นกี่กิ่งแล้วก็มีฝักมากน้อยแค่ไหน แต่เราจะเฉลี่ยดูได้นะครับว่าหนึ่งแขนงก็จะมีประมาณ4ฝัก 5ฝัก 6ฝัก นี่ครับ เดี๋ยว เรามาเปรียบเทียบให้ดูนะว่าฝักเขาใหญ่ ใหญ่แล้วนะครับ60 วัน ช่วงนี้เราก็จะต้องทำการ ฉีดปุ๋ย เพื่อบำรุงเมล็ดในฝัก ให้เต่งสมบูรณ์นะครับ แต่เราก็ต้องดูแลลำต้นด้วย เพราะว่า ฝักของถั่วแขกก็ยังต้องการอาหารเพื่อ ไปเสริมให้เมล็ดเต่งตึงนะครับ นี่ครับ เป็นพืชที่มีฝักอยู่ใต้ใบนะครับ ลุงหนุ่ยก็จะมาฉีดปุ๋ย ช่วงเช้า ความสูงของถั่วแขกนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 เซน ต่อหนึ่งต้น ความสูงนะครับไม่สูงมาก มีฝัก อยู่ใต้ใบ ส่วนยอดแบบนี้ มีฝักได้แต่อาจจะมีแค่1ฝักหรือ2ฝัก แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ผลผลิต ถ้าเราดูแลโดยการฉีดปุ๋ยบำรุงสักหน่อยนะครับ การทำถั่วแขกก็เป็นเรื่องไม่ยุ่งยากนะครับ อันนี้ที่ดอกเขาติดต่อแบบนี้นะครับ เพราะว่าช่วงที่ ฝนตกชุกๆเขาก็จะติดดอกเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีโอกาสให้ผลผลิตนะครับ การทำถั่วแขกนะครับ บางปีลุงประสบปัญหาเกี่ยวกับ หนอนกินฝัก กินดอก ขนาด ไม่มีฝักไม่มีดอกเลยนะครับ ลุงก็ใช้วิธีการ ฉีดพ่นปุ๋ยแล้วก็สารกำจัด เขาก็สามารถที่จะ แตกดอกแล้วก็สร้างฝักให้กับเราได้อีก อันนี้ถือว่าดกมากนะครับ เป็น พันธุ์ไชน่าสี่ลักษณะพิเศษเขาก็คือที่ ฝัก จะมีขน แบบนี้ครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่พัฒนามาเมื่อไม่นานนะครับ แต่สมัยก่อนลุงก็จะทำกันเป็น ถั่วแขกต้นตั้งแบบนี้นะครับ แต่ที่ฝักไม่มีขน ภาษาชาวบ้านเราก็จะเรียกว่าพันธุ์อีโลน นี่ครับลุงก็เจออยู่ในแปลงด้วย เห็นไหมครับฝักเขาไม่มีขน ก็ให้ผลผลิต ให้ขนาดเม็ด พอๆกับพันธุ์ไชน่าสี่ครับแต่ความดกเขาจะน้อยหน่อย เนื่องจากว่าลุงก็ขยายพันธุ์มา หลายปีแล้วแต่สำหรับพันธุ์ไชน่าสี่นี่เพิ่งขยายพันธุ์ได้2ปีครับ ความดกก็จะเยอะกว่า เดี๋ยวตามลุงหนุ่ยไปดูนะครับว่าลุงหนุ่ยใช้ ปุ๋ยสูตรไหน ที่ใช้ในการฉีดบำรุง ให้กับต้นถั่วแขก ที่ อายุ 60 วัน มีฝักแล้ว และฝักก็ ใหญ่ อย่างที่เราได้ เห็นกันนะครับ ว่าลุงใช้ปุ๋ยสูตรไหนในการบำรุง เพื่อให้เมล็ดถั่วแขก มีความสมบูรณ์ เมล็ดใหญ่ เดี๋ยวตามลุงหนุ่ยไปดูนะครับ เมื่อถั่วแขกเราอายุได้ 55-60 วันนะครับก็ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของการฉีดพ่น สารบำรุงและกำจัดแมลงนะครับ สิ่งที่เราใช้นะครับก็คือแน่นอนครับมีสารเพิ่มประสิทธิภาพ และตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นปุ๋ย อันนี้ลุงหนุ่ยใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ สูตร 3 21 21 อัตราการใช้ก็ 100 ถึง 150 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แต่ใครสะดวกที่จะใช้ปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะครับ ก็เน้นไปที่ 2 ตัวท้ายนะครับเพราะว่าตัวนี้ เรายังต้องดูแลลำต้นเขา และตัวท้าย ก็จะเพิ่ม น้ำหนัก เพิ่มขนาด ความโตของเมล็ดถั่วนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ทุกครั้งที่เราฉีดพ่นมาก็คือแคลเซียมโบรอน ทำให้ขั้วของถั่วเหนียว ไม่ร่วงง่ายนะครับ อัตราการใช้ก็ 30 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ และตัวหนึ่งตัวนี้เป็นอาหารเสริมลุงหนุ่ยก็ใช้เป็นสาหร่ายนะครับ ช่วยในการดูแลลำต้นใบ อัตราการใช้ก็ 30 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดบำรุงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ขาดไม่ได้เช่นกัน ก็คือสารกำจัดแมลง เราต้องฉีดพ่นสารกำจัดแมลงลงไปทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันและกำจัด สำหรับปีนี้ดีหน่อยนะครับ หนอนเพี้ยไม่ค่อยแรง สารกำจัดแมลงตัวนี้ที่เราใช้ก็เลือกใช้ในราคาที่ไม่ต้องสูงมาก นี่ครับ ทั้งชุดนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ต่อไร่ก็อยู่ที่ประมาณ 50-60 บาท เดี๋ยวเราก็ผสม แล้วออกไปฉีดกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ถั่วแขกของเราอายุ 60 วันแล้ว อายุของถั่วแขกตั้งแต่ปลูกถึงวันเก็บเกี่ยวก็คือ 80 วัน เพราะฉะนั้นก็จะเหลือระยะเวลาอีกประมาณ 20 วันนะครับ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าลุงหนุ่ยจะพามาดูช่วงถั่วแขกที่ อายุประมาณ 75 วัน ซึ่งใกล้เวลาเก็บเกี่ยวว่า ลักษณะของเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน